ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วุฒิสภาถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2564 ณ วัดพระยาทำวรวิหาร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา นำผ้าพระกฐินพระราชทานในนามวุฒิสภา ประจำปี 2564 ไปถวายพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา ณ วัดพระยาทำวรวิหาร แขวงช่างหล่อ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยมีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 นายศุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 2 พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหาร และข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ร่วมพิธี โอกาสนี้ได้ร่วมกับประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ถวายปัจจัยบำรุงพระอาราม เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,818,933 บาท 35 สตางค์ พร้อมทั้งมอบเงินบำรุงการศึกษาแก่โรงเรียนวัดพระยาธรรม เป็นจำนวนเงิน 20,000 บาท
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง